เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ โหตอนแรกไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองเป็นเทปแรกค่ะจนกระทั่งมาถึงปุ๊บก็คือเขาบอกว่าหนูเป็นเทปแรกเลยนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะแล้วก็ดีใจมากๆอย่างที่ได้บอกไปใน live ค่ะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการเติมพลังให้กับเรามากๆเลยค่ะเพราะว่าเราห่างหายจากการขึ้นเวทีคือแบบ 3-4 เดือนอะมันยาวนานมากเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แบบวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีแฟนๆมาดูด้วยค่ะก็แบบ happy มากๆขอบคุณดาราเดลี่มากค่ะใช่ค่ะเป็นมินิคอนเสิร์ตแรกเลยค่ะคือที่ผ่านมามันก็จะแบบ ไปอยู่ใน live แทนเนาะเพราะแบบมันก็ไม่สามารถจะไปเจอคนได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ครั้งนี้ก็แบบอ่ะได้เริ่มเจอคนแล้วแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบทำให้เราแบบมีพลังใจขึ้นมาได้เยอะเลยค่ะถือว่าเป็นสุขสิ้นเดือนแบบอย่างแท้จริงเลยอันนี้บอกเลย
แฟนๆบอกคิดถึงมากส้มมารี
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่แฟนๆคิดถึงค่ะเราคิดถึงแฟนๆด้วยเหมือนกันค่ะ
หลังจากนี้ก็คือเริ่มเดินสายรับงานแล้ว
ใช่ค่ะก็เริ่มมีแล้วค่ะเริ่มมีงานคอนเสิร์ตแบบติดต่อเข้ามาเริ่มมีจองแบบตอนปลายปีบ้างอะไรบ้างเริ่มมีกลับเข้ามาแล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นแบบร้องหลายเพลงมากเพลงอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆวันนี้นี่ถือว่าเหมือน special show มากๆนะเพราะว่าก็ส่วนใหญ่ร้องเพลงตัวเองหมดเลยค่ะมี cover นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ร้องเป็นแบบว่า4ซิงเกิลของตัวเองแล้วก็รวมถึงมีแบบว่าเพลงของพี่พี่พากินสันของพี่ The Roop อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไงครับปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆเพลงล่าสุดที่ปล่อยชื่อเพลงว่ากล่องสุ่มค่ะก็เป็นการเหมือนหยิบกิมมิคจากรายการที่แบบช่องเราที่มีคนดูเยอะก็คือมิตรรักนักสุ่มก็คือปกติส้มจะเปิดกล่องใช่ไหมคะแล้วก็เราก็แค่รู้สึกว่าถ้าคนแบบให้เราเป็นเจ้าแม่นักสุ่มแล้วอะทำไมเราไม่มีเพลงชื่อกล่องสุ่มไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมาค่ะก็เป็นการเทียบเคียงเอาคำว่ากล่องสุ่มเนี่ยมาเทียบเคียงกับความรักเหมือนกับทุกครั้งที่เวลาเราจะรักใครหรือว่าจะตกลงคบกับใครเราก็ต้องเปิดใจก่อนมันก็เหมือนกับการเปิดกล่องสุ่มที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเปิดใจให้กับคนนี้แล้วสุดท้ายแล้วมันจะได้ตรงใจอย่างที่เราแบบหวังไหมแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็มักจะแบบเปิดเจอแต่ความเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับปล่อยมา
กระแสตอบรับก็
ช่วงโควิด
<coughs> เรียกว่าก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ใช้ได้มีแอบพูดบ่นใน live ไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครดูสัมภาษณ์นี้อยู่วานไปช่วยปั่นวิวด้วยนะคะเรียกว่าใช้ได้ค่ะแต่ว่า มันต้องได้ดีกว่านี้สินะ
เจ้าแม่เพลงเศร้าไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆก็เป็นคือจริงๆสาเหตุที่เราอ่ะชอบปล่อยเพลงเศร้าเป็นเพราะว่าหนึ่งเราชอบฟังเพลงเศร้าค่ะกับสองก็คือหลายๆคนก็เห็นเหมือน part ที่ร่าเริงของส้มในช่อง YouTube ส้มอยู่แล้วส้มก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนเรามันมีหลายมิติเนาะมันก็มีทั้งแบบดีใจบ้างเสียใจบ้างมีความสุขมีความทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าในช่องเรามันมีความทุกข์มากไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าไม่งั้นคนก็คงจะแบบไม่ได้อยากจะมาดูคนแบบอมทุกข์แต่ว่าเสียงเพลงอ่ะบางทีคนมันแบบอินได้ก็เลยรู้สึกว่าเอาด้านที่เศร้าของเราอ่ะไปอยู่ในเพลงดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เพลงใหม่เหรอคะมีจะมี
มีค่ะเพลงใหม่ก็คือตอนนี้โหหลายโปรเจกต์มากเลยค่ะต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ซุ่มทำหลายอย่างมากเลยค่ะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยออกมาให้ได้แบบได้ชมได้ฟังกันค่ะ
ไม่นานเกินรอแน่นอน
ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
ฝากติดตามช่องทางของส้มหน่อยแล้วก็สุขสิ้นเดือน
ได้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะไปติดตามกันได้นะคะก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะส้มมารีนะคะ ZOMMAIE นะคะก็มี YouTube Facebook IG นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะสุขสิ้นเดือนกันด้วยนะคะทาง Facebook ของ daradaily.com ค่ะ